สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวพฤษภได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun The High Priestess นะครับ Seven of Swords ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Six of Wands นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ The Hierophant สามถ้วยแล้วก็ไพ่ Eight of Wands Eight of Swords ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับสามดาบครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะคือภพเรือนที่ห้าของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าดาวศุกร์จะโคจรเป็นนิดนั่นเองนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอาจจะต้องดูแลในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจของตัวเราเองนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะมีผลกระทบเข้ามาในสภาวะอารมณ์และจิตใจของตัวคุณเองด้วยนิดนึงนะครับและอิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับมีไพ่ The World เกิดขึ้นเนาะ The World เนี่ยหมายถึง ต่างประเทศหมายถึงการเดินทางนะครับเดินทางไกลนะทั้งต่างจังหวัดต่างประเทศได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเดินทางตรงนั้นได้ด้วยเช่นกันบางคนอาจจะเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวก็ได้เพราะว่า The World ถ้ามาพร้อมกับสามถ้วยแปลว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาหรือว่าไป พักผ่อนหย่อนใจไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเพราะว่ามันเป็น high season ของภาคเหนือและภาคอีสานถ้าเกิดเป็นในลักษณะของ ในประเทศแต่ถ้าต่างประเทศนะครับเราก็อาจจะไปแบบเออไปเที่ยวที่มันเป็นแบบหิมงหิมะอะไรประมาณนี้นะครับยุโรปเอยอเมริกาเอยหรือว่าเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยไต้หวันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันก็เป็นช่วง high season เป็นฤดูหนาวใช่ไหมครับที่คนไทยอาจจะอยากไปสัมผัสนะประมาณนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะครับสำหรับชาวพฤษภก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางตรงนั้นได้แต่ก็คงอยากจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นนิจในราศีภพปุตตะปุตตะแปลว่าอารมณ์แปลว่าความรู้สึกนะครับแล้วเป็นนิดเนี่ยนิดแปลว่าน้อยมันแปลว่าความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งเราอาจจะมี passion มีความรู้สึกมีแรงกระตือรือร้นที่อยากจะไปมากๆเลยนะแต่บางครั้งมันก็ติดนั่นติดนี่ติดนู่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ถ้ามันถึงนะจุดที่มันโอเคมันก็จะพุ่งไปเลยนะครับแบบนั้นเป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีทั้งเสาร์และราหู โคจรอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีอยู่นะ เพราะเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรกัน มันทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยได้รับโอกาสจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนกับ เพื่อนพ้องหรือได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย การงานก็จะค่อนข้างเด่นแล้วก็พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ ก็คือไพ่ใบนี้เลย Eight of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands สองใบเนี้ยนะครับ เป็นไพ่ของการที่มันทำให้เรามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะได้แบบ เอ่อ ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากมิตรภาพกับเพื่อนร่วมงานกับ เอ่อ อะไรนะ ที่เป็นเขาเรียกว่า partner หุ้นส่วนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่จะได้รับโอกาสตรงนั้นที่ดีขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น มีโอกาสที่เราเองนะครับ จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีไพ่ The Sun มาด้วยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนที่จะทำให้เรามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี มีการได้รับแรงผลักดันแรงสนับสนุนจากบุคคลอื่นมากๆ หลายๆที่หลายๆอย่างที่จะทำให้เรานั้นขึ้นไปสู่ความสำเร็จตรงนั้นได้ดีนะครับ เช่นกันนะครับ โอเค ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีด้วย เพราะตำแหน่งสุภะคือความสำเร็จก็โคจรไปกุมกับในเรือนกัมมะนะครับ แล้วกัมมะก็เป็นตำแหน่งเกษตรบดี ก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถมีความมั่นคง สามารถมีการต่อยอดการพัฒนาในลักษณะของความสำเร็จเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการต่อยอดการพัฒนาไปได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือเราอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศ ได้ทำงานต่างจังหวัด ได้รับการสนับสนุนตรงนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ หลายๆอย่างที่จะทำให้เรามีโอกาสมีความสำเร็จหรือมีอนาคตที่ดี น้องๆนักศึกษาสำหรับชาวพฤษภก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น เพราะตัวเราเองอาจจะ มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายมีความสำเร็จตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะครับทำให้เราอาจจะแบบมี การเรียนที่จะประสบความสำเร็จตรงนั้นได้ด้วยอันนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็จะถือว่าดีด้วยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมีไพ่สามดาบกับไพ่เจ็ดดาบมานะครับสามดาบกับเจ็ดดาบบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แค่ใบใดใบหนึ่งมันก็หมายถึงการหลอกลวงหรือหมายถึงความผิดหวังแล้วแต่เนี่ยมาสองใบเลยนะแสดงว่าชาวพฤษภต้องระมัดระวังในลักษณะของการที่ต้องไม่ทุ่มใจไม่เทใจไป all in กับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปเพราะมันอาจจะผิดทางหรืออาจจะมีปัญหามีประเด็นหรือมีความไม่ชอบมาพากลนะครับจากในเรื่องของการที่บางคนอาจจะหวังแค่ผลประโยชน์จากคุณเองเท่านั้นอะไรแบบนี้หรือเขาอาจจะมาแค่ ต้องการผลประโยชน์พอได้ผลประโยชน์สูบ สูบผลประโยชน์จากคุณหมดเขาก็ทิ้งเราแบบนั้นน่ะอืมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย The High Priestess บอกว่าคุณอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่างที่ตามสัญชาตญาณที่มันจะบอกว่าเออเราน่าจะมีอะไรที่ต้องแบบเอะใจหรือ เอะใจบ้างว่าแบบเอออันนี้มันดูเหมือนแปลกๆอันนี้มันดูเหมือนกับเออขายฝันดูเหมือนอันนี้มันน่าจะดูมีอะไรแบบ something บางครั้งมันก็ต้องมีความฉุดลั้งในลักษณะของความคิดไว้ด้วยนะครับว่าเออเราไม่ควรที่จะเข้าไปเสี่ยงในบางสิ่งบางอย่างเช่นการลงทุนมากเกินไปหรือว่าเสี่ยงในลักษณะของการร่วมหุ้นเสี่ยงลักษณะของการให้คนอื่นยืมเงินหรือเสี่ยงเกินไปที่จะมอบหน้าที่มอบหมายให้กับคนใดคนหนึ่งทำนะครับเพราะไม่ผิดหวังมันก็ถูกหลอกอ่ะอืมนะครับมันก็จะมีประเด็นตรงนั้นเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำทุกอย่างงดนะครับเพราะมันอาจจะมีโอกาสของการถูกหลอกลวงในช่วงนี้ได้เพราะไพ่มันขึ้นมาทั้งสามดาบแล้วก็เจ็ดดาบเลยนะครับโอเคเนาะประมาณนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมาหลอกลวงคุณหมดนะมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถจะพิเคราะห์แยกแยะนะครับหรือว่าสามารถที่จะดู คนเป็นมากแค่ไหนอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าไปมอบหมาย บางสิ่งบางอย่างให้กับคนคนเดียวนะครับเพราะบางเราบางทีเราก็ต้องมีสัญชาตญาณมีความรู้สึกที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นได้ด้วยนะครับแต่อะไรที่มันเคยมีปัญหามีสิ่งต่างๆที่ผิดพลาดไปเนี่ยมันก็น่าจะพอที่จะปรับและคลี่คลายแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้จากไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบหมายถึงความสำเร็จหนึ่งดาบหมายถึงอืมอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่สามารถ ตัดและแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับยังมี ในเรื่องของสภาวะการเงินกันต่อ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยไม่ให้คนอื่นยืมเงินนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน เพราะมีไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้น หนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินที่มีความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญขนาดใหญ่เลยนะครับ สังเกตดูว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่แบบเป็น โตอ่ะ เป็น เป็นเหรียญขนาดใหญ่ คือตอนนี้มีดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นลาภะเนี่ยโคจรไปในทับในเรือนการเงินนะครับ มันมีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะได้เงินที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของเงินมรดกนะครับ พกสกุลต่างๆ หรือเป็นเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินเวรคืนต่างๆ หรือเงินสินทรัพย์เงินก้อนนะครับ ที่เราอาจจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นลาภนะครับ ที่อาจจะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า ดาวการเงินเนี่ยมันพ่วงเรือนมรณะมาด้วยบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราได้มันอาจจะต้องมีรายจ่ายเข้ามา หรืออาจจะต้องมีคนที่จะต้องมาปอกลอกคุณ อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินกับระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีคนมาปอกลอกกับตัวคุณ แต่การเงินเนี่ยถือว่าดีแล้วก็เด่นแล้วก็ปังอยู่นะครับเนาะพยายาม รักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้มากๆนิดนึงเนาะเพราะว่าการเงินของคุณยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็เป็นเงินก้อนเงินโตเงินก้อนใหญ่เลยที่คุณจะได้รับนะครับประมาณนั้นเนาะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะครับลงมาในภพเรือนสาชาแล้วสิอืมโอเคนะครับ อืมก็ถือว่าโอเคนะครับพอมาอยู่ในเรือนสาชาดาวพฤหัสบดีในโยกหน้านะครับเป็นตำแหน่งโยกหน้าก็ยังถือว่าได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆได้รับในลักษณะของการมีชื่อเสียงมีเกียรติยศที่ดีแล้วยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินสิ่งดีๆตรงนั้นเข้ามาได้ด้วยนะครับเนาะแต่ว่าการเงินตกในภพเรือนอริอาจจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปข้างต้นเลยนะครับประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไกด์ไลน์แต่ว่าใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ